สุดยอดไปเลยเจ้า
เป็นหาอะไรเป็นหาอะไร
เจ้าวันนี้มากันอยู่หมอสุนันท์นะครับวันนี้เราจะมากินเหล้ากันต่างพื้นที่บรรยากาศสุดยอดเลยครับ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ชนชนชน
กล้าจ้างมันปะล่ะ
หมาชอบเด็กหมาชอบเด็ก
นี่โต๊ะป๋าเนี่ยโต๊ะป๋าเนี่ยเงินกูคืนมาเลย ไม่ได้จะเทนเฮียอะไรให้กูเลยมึงเอาเงินกูคืนมา
นี่ไงหมู
บ๊ายบายเชลินบ๊ายบายกล้อง
อี
ยิ้มหวานด้วย
แต่ กิน
ลองแตะดิแตะดิ
อ่ะยืนยืนยืน
เออน่ารัก น่ารักจังเลย
แต่มัน
ตรงกลางเนี่ยเหรอ
อืมแต่มันแดดอืม
ตรงกลางแล้วก็วิ่งอ่ะ เอาไหม ไปเซตก่อน ไปเซตก่อน
เชลินเชลิน
ไปเล่น ไปเล่น
ยิ้มตัวใหญ่เลย
ได้ไหม
มีของเล่นด้วย นี่นะครับ ละลาน ละลานแคมป์บอก ละลานตา
เอาเล่นให้เหนื่อยไปเลย นอนไวๆ
ถึงชานชาลาเรียบร้อยอำโตย
เย้
เอ
แล้วก็
๊
go
ทำทางรถไฟแล้วทุกคน เออเอาหนึ่งสอง
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย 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 โอ้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะได้ได้พี่เชยบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวมาบ๊ายบายเร็ว
ไปเล่น บ๊ายบาย เหนื่อยยัง อุ้มไหม อุ้มมา
โอ้ย
เสี่ยว
ทำอะไรครับ แอบเท่อะครับ
ใช่
ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานโชว์หน่อยยิ้มหวานโชว์สิเย้
เป็นหาอะไร บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์หรือไง
บรรยากาศตอนนี้ ยี่สิบ องศานะครับ มกรา วันที่สอง อากาศกำลังดีเลยครับ เย็นๆ บ้านดีอากาศดีนะครับ
ไม่รอหรอกจะล้างจาน อะไรฮะ ไม่รอจะล้างจาน
รอล้างจาน
ดูชุดล้างจาน ชุดล้างจาน ไหนชุดล้างจาน ชุดล้างจาน
โย่ วันนี้มากับอยู่หมอสุนันท์นะครับ วันนี้เราจะมากินเหล้ากันต่างพื้นที่บรรยากาศสุดยอดเลยครับนี่หมอสุนันท์จะแนะนำให้นะครับ นี่เพลงกับบรรยากาศนี่เหล้าสุดยอดไปเลยเจ้า
หมาชอบเด็กหมาชอบเด็ก หอมด้วยหอมด้วยกอดกอดหอมหน่อย
ป่าชอบเด็ก เอาไปซื้อขนมนรกนะ ไป
ต้องต้องมีเอียงด้วยแบบเอ็นตัวสี่สิบห้าองศา
ใส่มาเรื่องงามอ่ะ
ว้าว
ลองให้ใครดู
ว้าว
นี่โคตรเป๊ะอะ
พอแล้วไม่อยากให้หลานเห็นร่างทองนี้อ่ะ ว้าว โอ้ย งงเลย เอาถ่ายฝั่งนี้หน่อย มึงเอาเงินกูคืนมาเลย ไม่ได้เทนเฮียอะไรให้กูเลยมึงเอาเงินกูคืนมา ไอ้เฮียให้กูมาเต้นให้มึงดูอะไรเนี่ยเงินกูก็ให้เหล้ากูก็ซื้อให้แดก นี่โต๊ะป๋าเนี่ยโต๊ะป๋าเนี่ย
เหนื่อยเลยป๋า
My girl is me when you require my word you see my word.
โดนเส้น
This feel my can you feel and my word and my word
เนี่ยมามาเหรอลูก เต้นเหรอทำดิ
มันมาไว้ น่าจ้างมันมาปะล่ะ
เธอ มาเต้นกันเถอะเมื่อกี้ เต้นไงนะลูก
เตะเท้าด้วยเตะเท้าด้วย
ไปยังไงนะเออ ตอนนี้ขอน้ำแข็งหน่อย
ไพลิน
ใช่
ไพลิน ไพลิน ยิ้มหวาน
โคตรดีอ่ะ ฮะ
คือแบบว่าคือแบบตอนเด็กแม่ให้ฟังเล่นกันเนี่ย
อ๋อเออ
นี่แหละ
แต่ก่อนก็เล่น
มาที่นี่แหละ
ใช่ไหม นี่แบบ
เอาหวานหวานกุญแจปลดล็อกหน่อยเอาเฮง
เต็มแขนตาท็อปเลยอะอะไรอะตุ๋ย ยิ้มไม่กล้องด้วยเหรอ
บ๊ายบายกล้องก่อน
เบาๆเล่น เอาทีละนิดนี่ เอาใส่นี้ไว้เหมือนเดิมนะอย่าทิ้งโอเค โอเค รอแป๊บนึง โอเค
เอาบูท เอาดีกว่าไม่ใส่ดีกว่านะ
ไม่ใส่ก็ได้มั้ง
เฮ้ยน่ารักจังวะตัวเล็กเนี่ย
เอ้ยจะเตะเขาลูก
ไปแล้วไปแล้วมันเห็นไงมันเห็นหญ้า
กินหมดเลย
เอา เอาอีกเหรอ เฮ้ย สองกำสองกำ โอ้ยพอพอเราไม่มีอ่ะเราไร้ประโยชน์เลยอ่ะเขาไม่มาหาเราเลยด้วย ได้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  พอมีแบบว่ามันจะมีประโยชน์ทันทีเลยนะพอมีจะมีประโยชน์ทันที เอาให้น้องดิมาพี่ถ่ายให้
อุ๊ยเดี๋ยวพี่พี่ถ่ายถ่ายไหมเมื่อกี้หนูดู
เอามาแบ่งแบ่งมาหน่อยนี่
เมื่อกี้มันย้อนแสง
อ่ะก็ถือไว้
ต้องแบ่งแบ่งกัน หายแล้วอะไรหล่นละเอาไปแล้ว
เจลินอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าให้ ได้ไหม
โอ้ยไม่ชอบเลย
มันลุมทิ้งเลยดูดิ
หิวอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ต้องให้ก้านใหญ่
โอ้มันมุดมาเลยเอาเชลิน
ตีนกูนะ
อันนี้คนแพ้โอ้ยทรงคือทรงคือทรงคือ
สูงกูกูวะ เอออย่าเท้ากู
เห็นไหม
เห็นน้องไหมเห็นน้อง
นู่นนู่นนู่นเห็นน้องไหม มีไอ้นี่ของด้วย แสดงว่าตัวนี้แบบ
เชื่องอะ
เอออุ้ย โอ้โห
หอมไม่ได้ลูก
จับด้วยเหรอ
ตัวคล้องอาจจะเชื่องเขาไม่ยอม
เอาจับสองมือแล้ว
โอ้เขี่ยด้วย
ไอ้ด่างนี้สวยว่ะ เออ
ไม่กินกระถินลูก
ไหนบายบายอ่ะโอเค
บึงอะไรวะเนี่ยเขาเล่นน้ำหรือหาปลาวะเนี่ยหาปลา
ตัวเล็กๆ
เอ้ยตัวนี้ชอบมาหาพี่เชอว่ะตัวเนี้ยจำได้เลยเนี่ย
ตัวมีปลอกคอน่ะ
พี่แพ้พี่แพ้พี่แพ้มานี่ก่อนลูก เออตั้งไข่ตั้งไข่เอาปรบมือปรบมือพี่แพ้ ปรบมือให้พี่แพ้หน่อยปรบมือให้พี่แพ้หน่อย ไหนไหนไหนนี่นี่ยืนยืนยืน หืม
ยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย โชว์ฟันหน่อยโชว์ฟันหน่อย ยิงฟันยิงฟันโชว์สิ เย้ เดี๋ยวไปขอดูฟันหน่อย
นี่อันนี้อันนี้
พี่ชายยิ้มหวานหน่อย พี่ชายยิ้มหวานหน่อย พี่ชายยิ้มหวานหน่อย
ว่าไงหลังแน่เลย
เด็กทั้งแพะ
พี่เชอ จับหัวแพ้หน่อย จับหัวแพ้หน่อย
กูว่าได้แล้วแหละได้แล้วแหละ แม่ป้อนไหม มีหมามาเฝ้าด้วย น้องหมา
อืมโอ้โห แต่หนามนี่หว่า
อ๋อง
พี่เชอร์
เชอบ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อย
จุ๊บจุ๊บด้วย
จบจบส่งจบ
ของจุ๊บเร็วปิดปิดเทป
หรือจะยังไม่ปิด
หรือจะ หรือจะยังไม่
ป๊าป๊ามันไม่ปิดหรอก
ถ่ายได้ทั้งวันอะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง